สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้นะครับเรากลับมาพบกับ Minecraft 1.20.4 นะครับ หลังจากที่เราไม่ได้เล่น Minecraft หลังจากที่ผมเนี่ย ไม่ได้ ทำการ ยังไงอะ ไม่ได้อัดคลิปวิดีโอ Minecraft ลง YouTube มานานถึง 2 สัปดาห์นะ ผมก็ได้ไปเล่นหลังกล้องมานี่ท่านผู้ชมดู เตียงพวกนี้คือเตียงที่ผมคราฟมานะครับ ได้จากขนแกะนะ แล้วก็ไปเอาจากบ้านอื่นๆมาด้วยนะ ผมจะผสมพันธุ์ให้ NPC มันเยอะขึ้นแบบนี้นะครับ นี่นะน่ารักออกนะ เราจะผสมพันธุ์ให้ได้เยอะๆนะ เพื่อ เอามาทำแบบยังไงผมก็ไม่รู้อะแล้วสิ่งที่ผมไปพบเจอมาที่ผมไปเล่นหลังคลิปนะ ผมได้ไปเจอไอ้สมบัติกลางทะเลอะท่านผู้ชมผมไม่รู้มันเรียกอะไรผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง Minecraft นะ ผมก็จะเอาถังน้ำไปอันนะ เอาเรือไปด้วยเราคราฟเรือมาจาก ไม่ใช่ part ที่แล้วดิผมไปเล่นมา แล้วก็ได้พวกของมาเต็มเลยนะ แต่ผมก็จำไม่เนี่ยได้อันนี้มานะ อันนี้อาจจะงงแล้วว่าผมได้มาจากไหนนะ อันไหนวะ เนี่ยพวกนี้ผมก็ไปว่ายน้ำดำนามา <laughs> อันนี้นะครับ magma block เนี่ยผมได้มาจากประตู Nether ที่มันจะพังที่มันพังอะท่านผู้ชม แล้วผมยังไม่ได้เปิดกล่องนะ เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมกันเลยนะครับ โอเคนะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปดูทะเลก่อนนะครับ เขาเรียกว่า สมบัติกลางมหาสมุทรหรือเปล่า <laughs> ที่จริงมันไม่มหาสมุทรครับ มันอยู่แค่นี้ใกล้ๆบ้านเราเลยนะครับ มันอยู่ใกล้บ้านเรามากนะ อันนี้ผมก็เปลี่ยนโปรแกรมอัดคลิปนะ อาจจะมี ความแหลกขึ้นนะ ผมไม่ได้ใช้เป็น Bandicam นะครับ ผมใช้เป็นอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ นะครับ ไม่ใช่ OBS กับ Streamlabs นะครับ เป็น อะไรไม่รู้ว่าเดี๋ยวช่างมันเถอะนะครับ ผมก็ได้มาขโมยของ พวกเตียงอะไรเนี่ย ผมเซฟพิกัดไว้ด้วยนะ อ้าว พิกัดโดนลบอ่ะ ผมไม่เป็นไรครับจำทางได้แบบ easy เลยนะ เนี่ยท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยท่านผู้ชมเห็นปะ นี่นะที่ผมมานะ อยู่ใกล้ๆบ้านเลยนะ นี่นะครับผม เดี๋ยวเราไปเปิดกล่อง อันนี้ก็จะเป็นพวก ซากที่ผมทำไว้หรือว่ามันตายเองวะเนี่ยผมก็จำไม่ได้ผมไม่ได้ตีนะ จำได้ผมไม่ได้ฆ่าซอมบี้อะไรเลยนะ แต่สู้กับไอ้พวกซอมบี้ทะเลอ่ะ อาจจะมีอาการแหลกก็ขอท่านผู้ชมขอโทษนะนี่ไง กล่องก็คือผมมาเจอตั้งแต่ part ที่แล้วแต่ผมยังไม่ได้เปิดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันนะเฮ้ยแล้วผมลืมเอาประตูมา สวยละไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรีบเปิดแล้วรีบไปเลยนะ ไปครับ let's go ครับ โอ้โห เฮ้ยมันคุ้มไม่ได้ที่ผมมาเนี่ยของโคตรกากเลย อะไรวะเนี่ย ของอย่างกากอะท่านผู้ชมโอ้โหผมมา ผมก็นึกว่าผมจะมาแล้วผมจะเจอเพชรไง โอ้โหเจอแต่อะไรวะเนี่ย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราพาไปดูอีกที่หนึ่งนะเป็นที่ซากประตูเนเธอร์นะ คลิปนี้มีเสียงรบกวนขอไปเอ้าเดี๋ยวมีเหล็กตรงนี้ด้วยเหรอเพิ่งเห็นนะเนี่ยเดี๋ยวเรามาขุดกันก่อนดีกว่านะ มันจะมีซากเนเธอร์ที่ยังไม่พังเอ้ยที่พังไปแล้วนะ แต่วันนี้ผมต้องไปเนเธอร์ให้ได้เพราะว่าผมเจอจุดลาวานะครับผมก็คือใกล้บ้านเราเลยนะ แล้วเราก็เพิ่งรู้ด้วยนะเพราะว่าผมไม่ได้สำรวจอะไรเลยอุ้ย Enderman ว่ะ ใจเย็นเพื่อน โหคลิปยังโหยัง lag อ่ะท่านผู้ชม lag จังวะเนี่ยโอ้ย มันเป็นที่คอมผมแน่เลย คอมผมไม่ค่อยแรงนะแต่ก็ พอใช้ได้นะครับ เอ้ามันเล่นน้ำเหรอวะเงี้ย Enderman อยู่แถวๆนี้แหละไอ้ประตูที่มันจะพังอะ แล้วผมก็จดพิกัดนั่นแหละท่านผู้ชมใช่ปะ เฮ้ยใช่เหรอวะ นี่ไงชัดเจนนี่คือตรงที่ผมมานะ เรายังไม่ได้เปิดกล่องนะแต่ว่า มันมีต้นไม้ตรงนี้นะแล้วมันก็โดนไฟพวกเนี้ยไหม้ไปแล้วนะเรามาเปิด ว้าวนะครับมีไฟแช็ก2อันเลยนะครับ แล้วก็เป็นฟินนะครับผมแล้วก็ เศษทองนะถือว่าดีนะ อันนี้ก็ต้องใช้เป็นพวก pickaxe เหล็กนะโอเค อันนี้ผมก็มาขุดมานะขุดเฮ้ยมาขุดนะ เดี๋ยวกลับบ้านก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าวันนี้ผมจะมีแผนไป เนเธอร์นะครับผมเพราะว่าผมเจอลาวาจุดหนึ่งนะที่น่าไปมากนะครับเอ้ยไม่ใช่ที่น่าทำประตูเนเธอร์อ่ะ ผมก็เลยจะทำ ผมทำไม่เป็นนะไอ้ที่เขาขุดอะไรนะ ที่มันเป็นแบบใช้ลาวาก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บวางน้ำใช้ลาวาวางน้ำอะไรเงี้ยผมทำไม่เซียนนะแต่ผมพอทำได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปลองถ้าวันนี้คือพลาดก็คือจบเลยนะครับไม่รู้ว่าจะพลาดไหมก็ขออย่าพลาดแล้วกันนะเพราะว่าวันนี้เราต้องไปเนเธอร์ให้ได้นะครับผมเพราะผมอยากไปมาก ผมอยากไป หาของอะไรเงี้ยเพื่อไปจบมังกรนะโอ้โห รีบเกินนะแต่มันก็ต้องรีบเงี้ยแหละครับเพราะว่า เราไม่มัวชักช้ามาทำฟาร์มหรอกครับนี่ครับลาวาจุดนี้นะ ไอ้ฟาร์มพวกนั้นผมก็เจอไก่มาแล้วนะตัวเดียวนะ แถวบ้านเราเลยนะไม่ได้หาไก่ เนี่ยแหละจุดที่ผมจะทำเป็น obsidian นะครับเดี๋ยวเราขุดพวกหินก่อนนะ ผมทำ ไม่รู้ว่าจะทำสำเร็จไหมนะวันเนี้ย เดี๋ยวเราไปเอาอีกถังอะเผื่อไม่สำเร็จไง ท่านผู้ชม เนี่ยผมมีอีกจุดหนึ่งที่ผมไปแอบทำมานะ นี่ครับทางขึ้นสำหรับคนที่ ขี้เกียจกระโดดนะครับผมก็เลยทำทางขึ้นไว้แบบ เนี่ยแบบชิลเลยนะ แบบวิ่งขึ้นแบบ อย่างกับลูกคุณหนูอะเอ้ยลูกคุณหนูนะ ขึ้นมาปุ๊บก็จะเจอกับพวกเตียง NPC แล้วผมไป set spawn ผมก็ได้เคลียร์เตียงออกมาทั้งหมดนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปถังน้ำอีกอันหนึ่งนะฮะ นี่ครับเราผมก็ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์เลยนะท่านผู้ชม นี่มีไก่ตัวเดียวเหงาจัดเลยนะ ไม่มีเพื่อนนะ เดี๋ยวเราต้องหาให้นายนะเพื่อน เดี๋ยวเราเผาเหล็กก่อนนะ เพราะว่าเราเผาเนื้อไว้เหรอเพิ่งรู้นะเนี่ย เดี๋ยวท่านผู้ชมผมจะเอาอะไรวะถังน้ำเอาเหล็กมาเอาเหล็ก เหล็กอยู่ด้านบนหมดเลยนะใช่ปะนี่ไง อันนี้ก็เผาแล้วก็เก็บมานะ อันนี้ก็เกลือๆทั้งนั้นนะครับ โอเคได้มาแล้ว โอ้คลิปนี้แหลกนะท่านผู้ชมขออภัยนะ แหลกไม่ไหวนะครับผม ยังไงผมก็ต้องทำการอัปเกรดคอมผมนะ แต่ว่าช่วงนี้แบบ อัปเกรดไม่ได้นะครับผม ก็เลยต้องใช้แบบนี้ไปก่อนนะ ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ซีเรียสมากนะครับ โอเค ปึ๊บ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  แถวนี้ก็มีหมู่บ้านนะ แต่ว่า ผมก็ได้รื้อเตียงไปหมดแล้วนะครับ โอ๊ย อะไรของผมมาเนี่ย <laughs> อันนี้เป็นจุดที่ creeper ระเบิดนะ โอ๊ย จะมืดแล้วว่ะ โอเคแล้วเราก็ มาทำกันเลยนะ โอ้ย โอเคท่านผู้ชม ผมนึกว่าจะหมดหวังเลยนะครับ แม่งยังมีลาวาอยู่นะ คราวนี้ผมจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราขุดพวกนี้ก่อนนะ โอเค ผิดพลาดทางเทคนิคหน่อยนะ ก่อนแรกเราก็ต้องวาง เอาอีกแล้ว โอ้โห ลำบากหน่อยนะท่านผู้ชม เพราะผมไม่เคยทำนะ ก็อย่างเงี้ยแหละ โอเค แล้วก็ โอ้ยไม่ท่านผู้ชมโอ้ยยังมีลาวาอยู่มีลาวาอยู่ เอ้ย สวยแล้วแล้วตรงนี้มีอยู่ไหมเนี่ยเออยังมีอยู่เว้ย โอ้โหโคตรแย่ท่านผู้ชมผมทำไม่เป็นอ่ะ โอ้ย เอาสเลดุมเบลาลาเลดุมเบเล ลาวามาช่วยพี่หน่อย เดี๋ยวมีพีช เอาตรงนี้ก็ได้ เอ้า ทำไงวะ ผมได้อันเดียวเอง มีลาวาอีกไหมอ่ะ แถวนี้ไม่มีลาวาอีกไหมวะโอ้ใช่ใช่ใช่ท่านผู้ชม สิ่งนี้แหละ นี่ เดี๋ยวผมพาไปดูมันยังมีอีก เฮ้ยอันนี้ก็เปิดไปยังวะ เปิดไปแล้ว ไม่ใช่ว่าลาวาจะหมดนะครับ เพราะมันยังมี โอ้ยใจเย็น ขึ้นไปขึ้นไป ปึ๊บปึ๊บขึ้นไปเร็ว ตึ๊บตึ๊บตึ๊บนี่ครับลาวาท่านผู้ชม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผมขออนุญาตเฮ้ยเรามีถังน้ำเหลือปะ หรือว่าทำใหม่ ทำใหม่เลย เราจะทำ ถังอีกอันหนึ่งนะ เหล็กเรามีพอตัวอยู่นะแต่ก็ไม่ได้เยอะนะท่านผู้ชม โอเคเราเก็บของพวกนี้เพื่อน เดี๋ยวเอาพวกพั่วมาด้วยพั่ว กระตุกจัดเลยอะคลิปนี้ท่านผู้ชม แย่หน่อยนะครับ โอเคครับไป let's go นี่ครับจุดนี้จุดนี้เอาโกเลมมาดีโอ้โกเลมเกิดใหม่ใช่ไหม นี่ครับจุดนี้เลยเรามาขโมยเลยนะครับ เขาไม่ว่าหรอกครับเพราะว่า เราไปใส่น้ำได้ โอเคนะเราจะมา ทำจุดไหนกันดี จุดนี้แล้วกันนะ มี2บล็อกแล้วใช่ไหม เอาบล็อกมาวางก่อนปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องวางตรงนี้นี่ อันนี้ถูกแล้ว เฮ้ยอันนี้ไม่ถูกอันนี้ถูกแล้ว โอเคแล้วเราก็ ปึ๊บ ตรงนี้ แล้วก็ทำยังไงวะท่านผู้ชม มันก็ทำได้นิดเดียวอะดิ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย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  นี่ไง แล้วก็ตรง ลาวามาแล้วก็ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มันจะเป็นหินต้องงี้ เอ้ามันก็ได้แค่นี้อะดิท่านผู้ชม ผมไม่มีลาวา โอ้สภาพท่านผู้ชมโอ้แย่เกินโอ้สภาพผม ทำไม่เป็นน่ะท่านผู้ชม <laughs> มันต้องไปหากี่ถังวะเนี่ย แม่งเอ้ย โอ้ช่างมันนะวันนี้ไม่น่าจะได้ไปอะ โอเค อย่างนี้ก็ถือว่า perfect dodge ละ อย่างนี้ก็ถือว่า perfect แล้วครับท่านผู้ชม ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เราต่อขึ้นไปรอเลยนะเพื่อเราได้ ลาวามานะ ลาวาก็ หาจากไหนอะ อุ้ยท่านผู้ชมเราลองไปสำรวจกันไหมอุ้ยสวยว่ะ อุ้ยเพิ่งเห็นนะเนี่ยอะไรวะเนี่ยเพิ่งสังเกต ว้าวสวยเรื่อง เข้าไปดูกันดีกว่า เฮ้ยข้างใต้มี โอ้แล้วผมไม่ได้เอาประตูมา ไม่เป็นไรครับลงไปสำรวจเลย อ๋อปะการัง อ๋อนี่เป็นเทียนใต้น้ำนะครับ อุ้ยขอหน่อยพี่ ขึ้นก่อน สวยนะ ใส่ shader น่าจะเฟี้ยวเลยนะ ว้าวเดี๋ยวตัดไม้ก่อนตัดไม้ เฮ้ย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  ฮึบ โอ้ เอาเฮ้ยผมโดนขังนะผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูไม่ตายอย่างงี้นะ ตายเพราะจมน้ำไม่เอานะโอ้โหท่านผู้ชม โอ้ผมนึกว่าผมจะรอดนะเมื่อกี้โอ้นึกว่าผมจะ ไม่เกือบแล้ว โอ้ทำอะไรผมโอ้โหผมอย่างโง่เลย ทำทำไมอ่ะงงเหมือนกันนะ เนี่ยแหละครับดำปะการังก็อย่างเงี้ยแหละ <laughs> เสี่ยงนะครับท่านผู้ชม ไม่น่ามีอะ โอ้ เจอแล้วเจอแล้ว วันนี้แหละได้ไปแน่นอน 100% แล้วเราจะต่อขึ้นไปสูงทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวเราก็ ทำด้านนี้ก่อน เดี๋ยวเรานอนก่อนนะผู้ชม นอนตรงนี้เลย โอเคหลับฝันดีแล้วนะผู้ชม แล้วก็ปึ๊บนะครับแล้วก็วาง อะไรก่อนลาวาแล้วก็น้ำโอเค เดี๋ยวไปเอาลาวาเพิ่มโอ้ท่านผู้ชมนี้ก็ได้ไปแล้วดิ ชิวเลย ลาวาอย่างเยอะ เฮ้ยเอา pickaxe ผมอ๋อนึกว่าพัง เดี๋ยวเราต่อขึ้นมาตรงนี้ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ โอ้ย แล้วก็วางลาวาปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยใกล้เสร็จแล้ว เหลือไม่กี่อัน เฮ้ยเฮ้ยถูกแล้วนี่หว่า ใช่เหรอวะ ไม่รู้ครับ ทำถูกไหมนะ โอ้ยว่าช็อตนี้จะไหวไหมนี่ ช็อตนี้จะล่วงหรือจะรอดหรือจะรอดหรือจะล่วงครับ ไม่รู้ทำถูกไหมนะเดี๋ยวขึ้น ต่อขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ต่อขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ต่อขึ้นมาอีกทีแล้วก็ปัด ปัดนะครับผม โอ้ผมทำถูกไหมนี่ เฮ้ย ถ้าผมผิดพลาดทางเทคนิคนี่แย่นะ เดี๋ยวไปเอาลาวาก่อน ถ้าผิดพลาดทางเทคนิคนี้ผมออกเกมเลยนะท่านผู้ชม <laughs> ไปครับ เดี๋ยวดูกัน ถูกเว้ยท่านผู้ชมถูกเว้ย เฮ้ยท่านผู้ชมเหลืออันเดียวครับ เหลืออันเดียว เฮ้ย แปลกว่ะ โอเคเดี๋ยวเตรียม ถึงไหมวะตรงนั้นอะถึงนะ พอกดปุ๊บเปลี่ยนเลยวะ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ผมได้ประตูเนเธอร์แล้วสุดน่าเกลียดนะ เฮ้ยไม่เป็นไรน่าเกลียดแต่ว่าใช้ได้ใช้งานได้ก็ถือว่าแจ่มแล้วท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวขึ้นไปทุบก่อน โหท่านผู้ชม โคตรชิวอ่ะ ง่ายเกิน ยากกว่านี้มีไหม ไม่ใช่ โอ้โห อย่างนี้ก็แบบ GG เลยดิ ได้ไป Nether ภายในวันนี้นะ โคตรตึงอ่ะ นี่ ถ้าเราอยากได้ลาวาก็มาตักเอาตรงนี้นะครับ โอเค เราก็ตักกลับบ้านไปด้วยแล้วกันนะ โอเค เราก็ได้ Nether มาตรงนี้เลยนะ อ้าว พังพอดีเลยนะ โอเคนะครับ คลิปนี้เรายังไม่ไป Nether แล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ ใครชื่นชอบนะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะ ท่านผู้ชม นะ ใครที่ชื่นชอบก็ อย่างนั้นแหละครับ ใครที่เม้นที่ผมแบบพูดผิดหรือพูดถูกนะ ก็สามารถเม้นบอกกันได้ว่าพี่น้องไอ้น้องตรงนี้มันผิดหรือเปล่า ไอ้พี่ตรงนี้มันผิดหรือเปล่าพี่ไอ้น้องนะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามีไฟแช็กไม่จุดวะอย่าง งงเลยอ่ะ เดี๋ยวก่อนไปจุดเดี๋ยวเรา ทำ pickaxe เหล็กก่อนนะครับ เอ้า อะไรวะเนี่ยไม่ได้เล่นนับ Minecraft นานก็จะงงๆหน่อยนะ เลยนะ โอเคนะครับ ไปครับท่านผู้ชมเราไปจุดกันเลยดีกว่า แล้วก็จุดปิดคลิปเลยนะ ไม่ใช่ผมเข้า Nether ไปผมตายนี่ไม่เอานะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะว่า Nether จะเป็นยังไงนะครับผม โอเค มา 3 2 ปึ๊บ ว้าวท่านผู้ชม เราได้ประตู Nether อันแรกของ part เรานะ part ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะจำไม่ได้แต่ว่าเราได้ Nether อย่างรวดเร็วนะครับ Let's go โอ้ย เราเกิดที่ไหนวะเนี่ยท่านผู้ชม biome อะไรวะ โอ้โห เราเกิดหน้าผาเลยอุ้ย ผมเกือบตกท่านผู้ชม โอ้โห มีลาวาต้อนรับด้วย โอ้โห นี่ในฐานะโลกแห่งนา โลกของนา นาเธอร์อะไร Nether นะครับท่านผู้ชม โอเคนะ ใครอยากให้มี part หน้าอีกก็สามารถกดไลค์สามารถพิมพ์บอกกันได้ ผมพูดกดไลค์กดแชร์มาบ่อยมากแล้ว อุ้ย ท่านผู้ชม ใครนะครับ อยากให้ผมสร้างบ้านด้วยไม้นี้สามารถพิมพ์บอกมาได้นะครับ ท่านผู้ชม นี่ ไม้ค่อนข้าง อันนี้ใช้อะไรขุดอะ พั่วเหรอ ไม่รู้ครับ เราใช้มือเนี่ย ขุดไป ขุดไปนะ โอเคนะ ไม้สวยนะท่านผู้ชม อันนี้ครับอะไรได้ไหมไม่รู้ เดี๋ยวเรากลับก่อนดีกว่านะ โอเค ถือว่าวันนี้เป็นวันที่โชคดีมากสำหรับเรานะ ที่ ได้ Nether นะครับ แล้วก็เจอ ที่ไหนไม่รู้นะ โอเค เรากลับมาบ้านแล้วแต่เสียดายนะ ไม่ได้อยู่ใกล้บ้านเรานะ ไม่เป็นไรครับ เราสามารถทำรถไฟได้นะ ในเมื่อผมมีของเยอะๆนะ แบบรางรถไฟอะเผื่อขี้เกียจเนี่ย แต่ยังไงเราก็ต้องมีเพียก pickaxe หินเอ้ยไม่ใช่ pickaxe เพชรนะ ยังไงผมก็ต้องไปหาเพชรให้ได้นะสัก3อันนะ ใช่มันต้อง3อันนี่หว่า โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมนะ โอเค ท่านผู้ชมคลิปนี้ปิดแบบสวยงามเลยนะ นี่ครับชุดผมนะ ก็เดี๋ยวผมรีวิวชุดผมก่อนนะ นี่นะครับชุดผมนะ อันนี้ผม นี่นะมี HT ข้างหลังนะครับผม โอเคนะครับ คลิปนี้ใครที่ชื่นชอบ โอ้โห ผมพูดมากี่รอบแล้ววะเนี่ย <laughs> โอเค คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ นี่ครับเพื่อนผม เพื่อนใหม่ผม <laughs> ชื่อลุงเอ็นนะครับผม <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเค